นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จากรอยที่พ่อตั้งใจ เหงื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เหงื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ความสำคัญของวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเทิดทูนพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อระลึกถึงพระคุณของพ่อ และยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคม เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวที และแสดงความรักต่อพ่อ เพื่อให้ผู้เป็นพ่อได้ตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของตน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้า จำนวนโครงการในพระราชดำริเนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้ามีทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โครงการ อาทิเช่น โครงการฝนหลวง เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่แห้งแล้งทุรกันดารใน สิบห้า จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนทุกข์ยากของราษฎร จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงศึกษาค้นคว้าจนเกิดเป็นฝนหลวงเช่นทุกวันนี้ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นแนวทางการพัฒนาประเทศที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต โครงการแกล้งดิน แกล้งดิน เป็นแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า เกี่ยวกับการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว หรือดินเป็นกรด ซึ่งหลังจากพระองค์ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในเขตจังหวัดนราธิวาส และทรงพบว่าดินในพื้นที่พรุแปรสภาพเป็นดินเปรี้ยวจัด ทำให้การเพาะปลูกไม่ได้ผลผลิตตามต้องการ จึงมีพระราชดำริให้ส่วนราชการต่างๆ พิจารณาหาแนวทางในการปรับปรุงแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว โครงการแก้มลิง โครงการแก้มลิง เป็นแนวคิดในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในการแก้ปัญหาความรุนแรงของอุทกภัย ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร และบริเวณใกล้เคียง แล้วยังช่วยอนุรักษ์น้ำและสิ่งแวดล้อม ซึ่งแนวคิดโครงการแก้มลิง เกิดจากการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า มีพระราชดำริถึงลิงที่อมกล้วยไว้ในกระพุ้งแก้ม คราวละมากๆ เมื่อเต็มกระพุ้งแก้ม จากนั้นจะค่อยๆนำออกมาเคี้ยวกลืนกินภายหลัง ด้วยแนวพระราชดำรินี้จึงเกิดเป็นโครงการแก้มลิง ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ และทรงพระราชทาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินานับประการ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ และเพื่อประโยชน์สุขของพระสกนิกรชาวไทย